คือในสุสานเนี่ยพี่ก็ค่อนข้างที่จะผ่านมาเยอะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก่อนที่จะมาเจอสุสานแห่งเนี้ยที่จะอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงถึง
ครับ
ไม่กี่กิโลสุสานแห่งเนี้ยจะเป็นที่โจทย์ขานกันมากเลยว่าเฮี้ยนลำดับต้นๆของประเทศไทย
ว้าว
พี่ก็รู้แล้วว่าเราต้องเข้าไปฉายที่นี่แต่สิ่งที่เรารู้แล้วว่าเข้าไปฉายคือตัวพี่เองเป็นคนเลือก
ครับ ครับ
ตัวพี่เองเป็นคนเลือกเองด้วยว่า
จะมาที่นี่
จะมาที่นี่ เพราะทำไมถึงพี่เลือกเพราะว่าเจ้าภาพให้การบ้านมาว่าปีนี้เขาต้องฉายเขาอยากฉายในรอบๆกรุงเทพ
อืม
ครับ
ครับ
เราก็หาแล้วนครนายกสระบุรีอยุธยาเราหาหมดละเสร็จแล้วเราไปเจอที่นี่คือหน้าที่ของพี่เลยก่อนที่จะไปฉายคือเข้าไปสำรวจว่าที่เนี่ยมีศพไร้ญาติจริงไหม
ครับ
เพราะจุดมุ่งหวังของเจ้าภาพคือฉายหนังให้ศพไร้ญาติได้ดูในสุสานพี่ก็จะเข้าไปสำรวจก่อนที่เราจะฉายประมาณ
ครับ
สามสี่ วัน
ครับ
เราต้องหาหาสุสานให้ได้แล้วเพื่อว่าจบจากสุสานนี้เราต้องย้ายเข้าสุสานนี้เลยนะสิ่งที่พี่ไปถึงพี่ก็จะติดต่อทางสมาคมก่อน
ครับ
ก็จะเป็นสมาคมสมาคมก็จะพามาดูส่งคนอ่าพวกหัวหน้ากู้ภัยพาเราเข้ามาดูสถานที่ในการฉายหนังพามาดูว่ามีศพไร้ญาติอยู่ตรงนี้ตรงนี้เพราะเราจะทำบุญด้วยเราก็จะมีการทำบุญนิมนต์พระอะไรมาในวันกลางๆของการฉายพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆวันที่เราไปสำรวจพี่ไปคนเดียวแล้วอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของสุสาน
ครับ ครับ ครับ
มูลนิธิเราก็เข้าไปสำรวจเขาก็บอกเอออยู่ตรงนี้นะตรงนี้มีรายการนู้นรายการนี้พี่คนนู้นพี่คนนี้มา
ครับ
เจอกันทุกคนนะน้อง
เจอกันทุกคนแน่นอน
ที่นี่จะบอกว่าเจอกันทุกคน
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรง
อืม
อะไรอย่างนี้พี่ก็โอเคไม่มีปัญหาเราก็ไปถึงเราก็ไปไหว้
ครับ
ตามปกติว่าเออโอเคนะอ่าลุงป้าน้าอาที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ไม่ก็เป็นน้องๆลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้อีกสามสิบวันตัวผมเองรวมทั้งถึงเจ้าภาพจะนำภาพยนตร์มาฉายที่นี่ให้พวกท่านดูจำนวนสิบคืนพร้อมของเส้นไหว้ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นของข้าวหวานกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็จะมีการนิมนต์พระมาทำบุญให้ด้วยณณหลุมศพตรงนั้นทั้งหมดตรงนั้นน่าจะมีอยู่ประมาณสักสามร้อยศพโอ้โหสามร้อยที่ที่ยังไม่ขุดขึ้นมาล้างป่าช้าแต่แต่ผมจะบอกว่าที่ขุดขึ้นมาแล้วที่อยู่ตรงที่จอที่ผมฉาย
ครับ
ครับ
ประมาณ สี่ห้าพันศพ
โอ้โฮ
ที่ใส่ ใส่เป็นเป็นผ้านะครับ
เป็นผ้าห่อไว้ใช่ไหม
ครับ
เป็นผ้าห่อไว้อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
โอ้
แล้วรวมทั้งศพที่รอการพิสูจน์
รอรอการพิสูจน์
อืม
เป็นศพที่มีคดี
ครับอ่า
รอการพิสูจน์ไม่สามารถที่จะฝังได้มีญาติแต่ก็คือต้องนำมา
ครับ
ต้องวางไว้ก่อน
พักที่ไหน ก็อยู่ข้างจอหนัง เราฉายหนังเนี่ยเราเห็นเลยแต่วันแรกที่ที่เราไปขออนุญาตหรือไปบอกกล่าวเราก็ขับรถออกมาตามปกติสิ่งที่เราได้ได้สัมผัส
ครับ
คือกลิ่น กลิ่นกับกลิ่นนี่คือขึ้นมาฟุ้งรถมากขับออกมาพี่รู้แล้วว่ามีกลิ่น
กลิ่น
ครับ
มีกลิ่นติดมาในรถ
ครับ
พี่นึกว่าด้วยเฮ้ยเราอาจจะรถมันดูดกลิ่นจากภายนอกขึ้นมาเนาะมันไม่
อ่า
ครับ
ตัวกรองอากาศเราไม่ได้เปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะดูดกลิ่นขึ้นมาขับมากิโลนึงกลิ่นยังไม่จาง
โอ้
พี่ก็ไม่จางครับพี่ก็เริ่มที่จะมีอาการของอาการอาเจียน
ไม่จางเลยอะ
อ่าครับ
อ่าเพราะว่ามันมันค่อนข้างคลื่นไส้
แรงมาก
พี่ก็บอกว่าเอ้พี่ผมไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้นะพี่บอกพี่มูลนิธิอนาถหัวหน้าที่ว่าผมขอเปิดกับ อ่ากระจกแป๊บหนึ่งผมได้กลิ่นที่แบบผมไม่ไหวจริงๆพี่ได้กลิ่นไหมเขาบอกไม่ได้กลิ่นอ่ะผมก็เปิดเราก็บอกว่า ลุงลุงว่าป้าหรือจะเป็นใครก็ตามนะที่ตามมาที่คิดจะตามมาผมบอกว่าเดี๋ยวผมกลับมาฉายให้ดูผมกลับมาฉายให้จริงๆนะไม่ต้องตามมาให้รอดู หนังได้เลยอีก สามสี่ วันเดี๋ยวผมจะกลับมาฉายที่นี่พร้อมกับทำบุญ
ครับ
ให้ทุกๆคนที่ที่ตามมา ได้รับส่วนส่วนผลบุญตรงนี้ กลิ่นก็หายไป
โอ้โห น่าจะใช่แล้วล่ะ
อ่ากลิ่นก็หายไปแล้วเราก็ปิดปิดกระจกบอกพี่เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะผมไม่ไหวจริงๆพี่เพราะผมจะ
จะอาเจียนออกมา
จะอาเจียนแล้วเพราะว่ามันกลิ่นมันมันเต็มมันฟุ้งเต็มจมูกเรามากแต่ปรากฏพี่เขาไม่ได้กลิ่นนะ
อันนี้แปลก
ได้กลิ่นแค่พี่คนเดียวใช่พี่
ใช่
อ่าพี่เขาไม่ได้กลิ่นแต่พี่ได้กลิ่นคือแบบโอ้โหทักเราตั้งแต่วัน
นี่แหละมันงงอยู่ตรงเนี้ย คน
วันเออ
วันที่เรามา
วันแรก
วันแรกเลย
มามาไหว้ มาขอมาอะไรเลยก็พี่เขาบอกแล้วว่าที่นี่ของจริงนะ